สวัสดีครับเพื่อนๆทางช่องสำนักผามังกรหลับ วันนี้เราจะให้ความรู้รอบตัว ซึ่งเป็นวิชาการหรือวิธีการ หรือคัมภีร์ตั้งแต่โบราณมานะครับในการตั้งชื่อ ของผู้ที่เกิดวันต่างๆนะครับ การตั้งชื่อนี้ก็คือชื่อ ผู้ที่เกิดมานะครับ ตลอดถึงชื่อร้านค้าต่างๆนะครับ ชื่อหน้าบ้านร้านค้า โดยใช้อักขระหรืออักษรที่เป็นมงคล ในการตั้งชื่อ ตามวันที่เกิดนะครับ นับตั้งแต่ เริ่มแรกเลยก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นี้เสริมดวงอำนาจฤทธิเดช ด้วยอักษร จอจานฉอชิงชอช้าง ซอโซ่ซอกระเชยอผู้หญิง คืออักษรจะฉะชะชะยะนั่นเองนะครับ นี่เรียกว่าเสริมดวง อำนาจฤทธิเดชนะครับ ส่วนข้อที่สองเสริมโชคลาภเงินทองและเสน่ห์ ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ใช้อักษรดอชฎาตอปตัก ถอฐานทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่าและนอเนน เรียกว่าตะตะ ทะทะทนะนะครับ อันนี้ เสริมดวงโชคลาภเงินทองและเสน่ห์ ส่วน3เสริมอายุมั่นขวัญยืน นะครับเสริมความมีอายุมั่นขวัญยืน ต้องใช้อักษร กอไก่ขอไข่ คอควายคอคอระฆังงองูนะครับ คือกะขะคะคะงะนั่นเอง ข้อที่4เสริมดวงผู้ที่สนับสนุนช่วยเหลือ คือถ้ามีอักษรเหล่านี้แล้วจะมีผู้สนับสนุนช่วยเหลือนั่นเองนะครับ คือใช้ตัวอักษร ยอยักษ์ลอเรือลอลิงวอแหวน ข้อที่5เสริมดวง ความมีหลักฐานฐานะ ที่ดีฐานะมั่นคงนะครับ ด้วยอักษรดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงนอหนู ข้อที่6เสริมดวงความมุ่งมั่นอุตสาหะพยายามแล้วจะสำเร็จ ใช้ตัวอักษรบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้า ข้อที่7เสริมดวงพวก พ้องบริวาร จะหนุนนำนะครับ ใช้สระ อะสระอาสระอิสระอีสระอุสระอูสระเอสระโอ ข้อที่ 8 หลีกเลี่ยงอักษรกาลกินี คืออักษร สอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบลอจุลาหอนกฮูก นี่เป็นของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในข้อที่ 8 นี้จะเป็นอักษรที่หลีกเลี่ยงเพราะว่าเป็นอักษรกาลกินี ต่อมาผู้ที่เกิดวันจันทร์ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ข้อที่ 1 เสริมดวงอำนาจฤทธิเดชเดชาอานุภาพ ด้วยอักษร ตอปะตัก นะครับดอชดา ถอฐานทอนางมนโททอผู้เท่านอเนน ข้อที่ 2 เสริมดวงโชคลาภเงินทองและเสน่ห์ ด้วยอักษรดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงทอนาง ทอธงและนอหนูนะครับ ข้อที่ 3 เสริมดวงให้อายุมั่นขวัญยืน ด้วยอักษรจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ ซอกระชอกระเชยอผู้หญิง ข้อที่ 4 เสริมดวงผู้สนับสนุนช่วยเหลือ นะครับ ถ้ามีอักษรเหล่านี้แล้วก็จะมีผู้สนับสนุนมีผู้ช่วยเหลือนะครับ ใช้อักษร สอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบลอจุลาหอนกฮูก ข้อที่ 5 เสริมดวงด้วยหลักฐานมั่นคงมีฐานะเจริญรุ่งเรือง ด้วยตัวอักษรบอใบไม้ปอปาผอพึ่ง ฝอฝา พอพานฟอฟัน พอสำเภามอม้า ข้อที่ 6 เสริมดวงความมุ่งมั่นอุตสาหะพยายามแล้วจะสำเร็จ ใช้ตัวอักษรยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน ข้อที่ 7 เสริมดวงพวกพ้อง พี่น้องบริวาร ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆัง งองู ข้อที่ 8 หลีกเลี่ยงอักษรกาลกินีคือ สระอะสระอาสระอิสระอีสระอุสระอูสระเอสระโอ อันนี้เป็นของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นของผู้ที่เกิดวันอังคาร ข้อที่ 1 เสริมดวงอำนาจฤทธิเดชเดชาอานุภาพ ด้วยตัวอักษรดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธง นอหนูนะครับ ข้อที่2เสริมดวงโชคลาภเงินทอง และเสน่ห์เมตตามหานิยม ด้วยตัวอักษรบอใบไม้ปอปาผอพึ่งผอผาพอพานพอฟัน พอสำเภามอม้า ข้อที่3เสริมตาม อายุมั่นขวัญยืนนะครับ เสริมความมีอายุยืนนั่นเอง ด้วยตัวอักษรดอชดาตอปะตักถอฐานทอนางบุญโททอผู้เฒ่านอเนน ข้อที่4เสริมดวงผู้สนับสนุนช่วยเหลือ คือสระอะสระอาสระอิสระอีสระอุสระอู ข้อที่5เสริมดวงหลักฐานมั่นคงฐานะร่ำรวย ด้วยอักษร ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน ข้อที่6เสริมดวงความมุ่งมั่นอุตสาหะพยายามแล้วจะสำเร็จ ด้วยตัวอักษรสอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบลอจุลาและหอนกฮูก ข้อที่7เสริมดวงพวกพ้องพี่น้องบริวารให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอผู้หญิง ข้อที่8หลีกเลี่ยงอักษรกาลกินีเหล่านี้ คืออักษรกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองู อันนี้เป็นของวันอังคาร ต่อมาผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนี้ ข้อที่1เสริมดวงอำนาจวาสนาฤทธิเดชเดชาอานุภาพ ด้วยตัวอักษรบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้า ข้อที่2เสริมดวงโชคลาภ เงินทองเสน่ห์เมตตามหานิยม ด้วยตัวอักษรยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน ข้อที่3เสริม อายุมั่นขวัญยืน ด้วยตัวอักษรคอดอเด็ก ตอเต่า ถอถุงทอทหารทอธงนอหนู ข้อที่4เสริมดวงผู้ที่ จะมาสนับสนุนช่วยเหลือ ให้เกิดความช่วยเหลือนั่นเองนะครับจากผู้อื่นหรือผู้สนับสนุน ใช้ตัวอักษรกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองู ข้อที่5เสริมดวง หลักฐานมั่นคงฐานะร่ำรวย ด้วยตัวอักษรสอสลาสอบริสีสอเสือหอหีบลอจุลาหอนกฮูก ข้อที่ 6 เสริมดวงความมุ่งมั่นพยายามอุตสาหะพยายามแล้วจะสำเร็จ คือสระอะสระอาสระอิสระอีสระอุสระอูสระเอสระโอ ข้อที่ 7 เสริมดวงพวกพ้องพี่น้องบริวารให้ความช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรดอชดาตอปตักถอฐานทอนางมุนโทนอเนน ข้อที่ 8 หลีกเลี่ยงอักษรกาลกินีเหล่านี้คือ อักษรจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอผู้หญิงนะครับ อันนี้ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ต่อมาผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือข้อ 1 เสริมดวงอำนาจวาสนาฤทธิเดชเดชาอานุภาพมาก ด้วยอักษรสอสลาสอบฤษีสอเสือหอหีบลอจุลาหอนกฮูก ข้อที่ 2 เสริมดวงโชคลาภเงินทอง เสน่ห์เมตตา ด้วยสระอะสระอาสระอิสระอีสระอุสระอูสระเอสระโอ ข้อที่ 3 เสริมตามอายุมั่นขวัญยืนคือให้อายุยั่งยืนนะครับ ด้วยตัวอักษรยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน ข้อที่ 4 เสริมดวงผู้ให้มีผู้สนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรดอชดาตอปตักถอฐานทอนางมุนโททอผู้เท่านอเนน ข้อที่ 5 เสริมดวงหลักฐานมั่นคงฐานะร่ำรวย ด้วยตัวอักษรกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองู ข้อที่ 6 เสริมดวงความมุ่งมั่นอุตสาหะ พยายามแล้วจะสำเร็จด้วยตัวอักษรจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอผู้หญิง ข้อที่ 7 เสริมดวง ให้พวกพ้องบริวารมิตรสหายให้ความช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรบอใบไม้ปอปานะครับ ส่วนข้อที่ 8 วันพุธกลางคืนก็คือหลีกเลี่ยงอักษรกาลิกินีเหล่านี้นะครับ คือผอผา ผอพึ่งพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้านะครับ ต่อมาผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีข้อที่ 1 เสริมดวงอำนาจฤทธิเดชเดชาอานุภาพจะมาก ด้วยตัวอักษรสอสลาสอบฤษีสอเสือหอหีบลอจุลาหอนกฮูก ข้อที่ 2 เสริมดวงโชคลาภเงินทองและเสน่ห์ด้วยสระอะสระอาสระอิสระอีสระอุสระอูสระเอสระโอ ข้อที่3เสริมดวงให้เกิดอายุมั่นขวัญยืนด้วยตัวอักษรยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน ข้อที่4เสริมดวงผู้ มีผู้สนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรดอชดาตอปะตักถอฐานทอนางบุญโททอพุทธเท่านอเนน ข้อที่5เสริมดวงให้มีหลักฐานมั่นคงฐานะดีมั่งคั่งร่ำรวยด้วยตัวอักษร กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองู ข้อที่6เสริมดวงความมุ่งมั่นอุตสาหะพยายามแล้วจะสำเร็จ ด้วยตัวอักษรจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยยอผู้หญิง ข้อที่7เสริมดวงให้พวกพ้องบริวารมิตรสหายให้ความช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภามอมา ข้อที่8หลีกเลี่ยงอักษรกาลกินีเหล่านี้ คืออักษรดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหาร ทอทงและนอหนูอันนี้เป็นของวันผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ข้อที่1เลยก็คือ1เสริมดวงอำนาจวาสนาฤทธิเดชเดชาอานุภาพ ด้วยตัวอักษร กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองู ข้อที่2เสริมดวงโชคลาภเงินทองและเสน่ห์ เมตตา ด้วยตัวอักษรจอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ชอกระเชยยอผู้หญิง ข้อที่3เสริม อายุมั่นขวัญยืน ให้มีเป็นผู้มีอายุยืนด้วยสระอะสระอาสระอิสระอี สระอุสระอูสระเอสระโอ ข้อที่4เสริมดวงให้มีผู้สนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอมา ข้อที่5เสริมดวงด้วยหลักให้เกิดความหลักฐานมั่นคงฐานะมั่งมี ด้วยตัวอักษรดอชดาตอปะตักถอฐาน ทอนางบุญโททอผู้เท่านอเนน ข้อที่7เสริมดวงความ มุ่งมั่นอุตสาหะพยายามแล้วจะสำเร็จ ด้วยตัวอักษรดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงนอหนู ข้อที่7เสริมดวงพวกพ้องมิตรสหายบริวารให้ความช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรสอสลาสอบฤษีสอเสือหอหีบลอจุลาหอนกฮูก ข้อที่8หลีกเลี่ยงอักษรกาลิกินีเหล่านี้ คือยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน อันนี้เป็นของวันศุกร์นะครับ ต่อมา ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นี้เสริมดวงอำนาจวาสนาบารมีจะมีฤทธิเดชเดชาอานุภาพ ต้องใช้ตัวอักษรยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน ข้อที่สองเสริมดวงโชคลาภเงินทองและเสน่ห์เมตตา มหานิยมด้วยตัวอักษรสอสลาสอบริสีสอเสือหอหีบลอจุลาหอนกฮูก ข้อที่สามเสริมตาม ความอายุมั่นขวัญยืนให้มีอายุยืนยาวนั่นเองนะครับ ตัวอักษรบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอมา ข้อที่สี่เสริมดวงผู้ มีผู้สนับสนุนให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอด ด้วยตัวอักษรจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยอผู้หญิง ข้อที่ห้าเสริมดวงหลักฐานหรือฐานะมั่นคง ความมั่งมีเจริญรุ่งเรืองด้วยสระอะสระอาสระอิสระอีสระอุสระอูสระเอสระโอ ข้อที่หกเสริมดวง ความมุ่งมั่นอุตสาหะพยายามแล้วจะสำเร็จด้วยตัวอักษรกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองู ข้อที่7เสริมดวงพวกพ้องมิตรสหายบริวารให้ความช่วยเหลือ ด้วยตัวอักษรดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนู ข้อที่8หลีกเลี่ยงอักษรกาลกินีเหล่านี้ คือตอปตักดอชดาถอฐานทอนางบุญโททอพุเท่านอเนน อันนี้เป็นของวันเสาร์ ใน อักษร นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเมื่อเราจะไปตั้งชื่อเราก็เอาไปประกอบกัน นะครับ ว่าเราจะให้ชื่อยังไงและจะออกมายังไงแปลว่ายังไง อันนี้ เราจะต้องไปผสมเองเลือกเองนะครับ ด้วยความสละสลวยสวยงามแล้วแปลออกมา ก็ได้เนื้อหาได้ คำแปลมีความหมายที่ดี ถ้าเราจะเน้นไปทางอำนาจวาสนามากเราก็จะ ใช้อักษร ข้อที่หนึ่งนะครับคือเสริมดวงอำนาจวาสนา แต่เมื่อไปผสมกับอักษรตัวอื่น ก็ผสมเช่นผสมโชคลาภ หรือผสมการสนับสนุนช่วยเหลืออายุมั่นขวัญยืน เสริมดวงหลักฐานฐานะมั่นคงอุตสาหะพยายาม บริวารสนับสนุนได้หมดนะครับ เว้นไว้แต่ห้าม ให้เอาอักษรกาลกินีเข้าไปผสมในชื่อ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราจะเน้นด้านไหนเราก็จะ เอาชนิดนั้นขึ้นก่อนนะครับเอาหัวข้อนั้นขึ้นก่อน เช่นเราจะเน้นด้าน มีผู้สนับสนุนช่วยเหลือในข้อที่ 4 ใช่ไหมล่ะครับ ก็จะใช้อักษรจอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ซอกระเชอยอผู้หญิง อันนี้ตัวอย่างของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ขึ้นหน้าของชื่อนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือถ้าเราจะใช้ด้าน เสริมดวงหลักฐานฐานะ เราก็ใช้อักษรเหล่านั้นขึ้นต้นนะครับ จากนั้นก็เอาไปผสมตัวอื่น และจะได้ ออกมาตามที่เราต้องการได้นะครับ เพื่อนทางช่องลองเอาไปพิจารณาอันนี้เป็นหลักการตั้งชื่อนะครับ ตามมหาทักษะนะครับ ซึ่งเป็นตำราโบราณอย่างดีอยู่แล้วนะครับ จะตั้งชื่อเด็กเกิดใหม่จะตั้งชื่อร้านค้าต่างๆนะครับ เราจำเอารูปแบบนี้แล้วก็ไปตั้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาพ่อหมอไหนก็ได้นะครับ เราจำเอาว่าเกิดวันไหน แล้วอักษรชนิดใด เป็นอักษรเสริมอำนาจเสริมโชคลาภเสริมอายุมั่นขวัญยืน เสริมการสนับสนุนช่วยเหลือ เสริมการหลักฐานฐานะมั่นคงเสริมความมุ่งมั่น ปรารถนาอุตสาหะพยายามและเสริมพวกพ้องบริวารให้สนับสนุน และอักษรใดเป็นกาลกินีไม่ควรเอามาผสม อยู่ในชื่อ นะครับ จะเป็นชื่อตัว คนเองหรือชื่อ สัตว์เลี้ยงก็ตามนะครับตลอดถึงชื่อ หน้าบ้านร้านค้าต่างๆนะครับ อันนี้เป็นความรู้ในการตั้งชื่อรวบรวมโดยสำนักผามังกรหลับให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว ได้โปรดวิจารณญาณในการรับชมสวัสดีครับ